โหคำถามนี้ เออพูดแล้วก็จุกเหมือนกันเนาะนะครับ มันต้องตอบว่ามีทั้งความเสียใจแล้วก็ความดีใจเนาะ เอาความเสียใจก่อนละกันก็คือว่านี่คือครึ่งชีวิตของการทำงานของพี่เลยนะในการที่ทำงานแล้วก็สอน BMAT นะครับมันเป็นการที่ทำให้เห็นว่าเฮ้ยเราชอบวิชานี้นะครับเราสอนโจทย์บางโจทย์อะแบบโอ้โหน่าจะเป็นร้อยรอบได้มั้งนะครับแต่เราก็ยังรู้สึกว่าสดใหม่ทุกครั้งในการที่ยังได้สอนเรื่องเดิมๆอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ในส่วนของพี่เองก็รู้สึกเสียดายในการที่อยู่กับมันมาเป็นช่วงเวลา เจ็ด ปีในการสอนแล้วก็วันหนึ่งก็จะไม่ได้สอนวิชานี้แล้วนะครับแต่นั่นก็เป็นความเสียใจส่วนส่วนตัวครับแต่ถ้าเกิดมองย้อนกลับไปเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาดีๆมากกว่าและอยากจะจำความรู้สึกดีๆตรงนี้มากกว่านะครับเพราะมันเป็น เจ็ด ปีที่ทำให้ Ignite นะครับได้มีโอกาสดูแลน้องๆจากรุ่นสู่รุ่นนะครับน้องๆที่เรียน BMAT กับ Ignite รุ่นที่หนึ่งเนี่ยตอนนี้กำลังจะรับปริญญาแล้วนะฮะนี่เป็นความภาคภูมิใจมากๆเลยแล้วเราก็จะได้เห็นรุ่นถัดๆไปนะครับในการที่จะ รับปริญญาซึ่งเราก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็น ประตูหนึ่งนะครับในการที่ช่วยให้กับน้องๆในการเข้าแพทย์รอบพอร์ตแล้วก็ดูแลน้องๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพอมองย้อนกลับไปมันมีความทรงจำดีๆทั้งนั้นเลยนะครับห้องสดแรกนะครับที่มีการสอน BMAT นะครับมีคนเรียนไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำไปมั้งนะครับแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนาะครอบครัว BMAT Ignite นะครับก็ เติบโตแล้วก็ขยายมากยิ่งขึ้นจนปีล่าสุดเราก็ดูแลน้องๆหลายพันคนเลยในการที่จะ เตรียมตัวในการยื่นเข้ารอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากทิ้งท้ายสำหรับช่วง เจ็ด ปีนะครับก็คือว่าไม่ว่า BMAT มันจะหมดไปยังไงเนาะแต่ความสัมพันธ์ของความเป็นพี่น้องความเป็นครูนักเรียนนะครับก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับน้องอ่าที่เป็น alumni ของ Ignite นะครับเคยอยู่ Ignite นะครับไม่ว่าจะเป็นคอร์สไหนก็แล้วแต่นะครับยังไงเราก็เป็น alumni ของ Ignite แบบนี้เสมอไปนะครับ แล้วก็ในส่วนที่อยากจะฝากทิ้งท้ายนะครับถ้าเป็นความเป็นไปได้เนาะเรารู้สึกว่าเราดีใจมากเลยในการที่ประเทศไทยเอา BMAT เข้ามาใช้เพราะว่าเป็นข้อสอบที่พัฒนาทักษะของเราจริงๆไม่ใช่แค่ความรู้วิทย์คณิตแต่เป็นการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดด้วยนะครับซึ่งการที่มีข้อสอบตรงนี้เนี่ยนะครับมาแบบนี้เนาะมันก็ช่วยให้เราต้องเตรียมตัวต้องพัฒนาทักษะตรงนี้นะครับซึ่งพี่ยักษ์ก็รู้สึกว่ามันเป็นข้อสอบที่ยกระดับความคิดของคนไทยขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะมีข้อสอบใหม่ที่เข้ามาทดแทนก็อยากที่จะให้เป็นข้อสอบที่มีความใกล้เคียงกับ BMAT นะครับเพราะว่าเราเห็นศักยภาพของผู้เรียนได้ถูกการพัฒนาผ่านรูปแบบของคำถามตรงนี้มากๆเลยนะครับครับเพราะฉะนั้นก็ เจ็ด ปีถ้ามองย้อนไปนะแม้ณเวลานี้เสียดายนะครับแต่เชื่อว่าความสุขที่ได้เสพจากการสอน BMAT นะครับตลอดเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมามันมากกว่าความเสียใจในเวลานี้แน่นอนครับผม